วันนี้มารีวิวเครื่องทดสอบทรานซิสเตอร์ สมัยก่อนเวลาทดสอบตัวพวกนี้ยังไม่มีก็จะใช้พวกมิเตอร์ แต่ตัวนี้ก็10กว่าปีแล้วยังไม่พัง แล้วนี่แบบเข็ม ก็ยุ่งยากหน่อยเวลาใช้ เดี๋ยวนี้สะดวกสบาย มีตัวแบบนี้ นี่ก็ใช้มาหลายปีแล้วจนช่องเสียบเริ่มหนีบไม่แน่นแล้ว ก็เลยคราวที่แล้วคลิปที่แล้วก็เลยมาทำตัวนี้ไว้ นี่ที่เสียบ วิธีใช้ก็ไม่ยาก นี่อย่างหลอดไฟ แค่เสียบเข้าไป แล้วก็กด test นี่บอกหมดเลย เลข1เลข2อันไหนขั้วไหน แล้วเดี๋ยวมาลองทดสอบแบบอย่างอื่นกัน นี่ทรานซิสเตอร์ มาทดสอบ หยิบมาใส่ นี่จะมีเลขบอก1 2 3 เสียบไปเลย เดี๋ยวเครื่องจะบอกกันไหนขาอะไร ขา1คืออะไร ขา2คืออะไร 3คืออะไร ใช้งานสะดวกง่ายๆ หน้าตาก็แล้วแต่ว่าของยี่ห้ออะไรจะออกแบบหน้าตาแบบไหน แต่ใช้ก็จะเหมือนกันนี่เรียบร้อย แล้วก็อีกแบบ แบบนี้จะเสียบไม่ได้ นี่คราวที่แล้วทำตัวนี้ขึ้นมานี่ เพื่อใช้โดยเฉพาะ แล้วก็ใช้ตัวนี้แทนตัวคีบ นี่ จะสะดวกเวลาใช้กับที่ขาเสียบไม่ได้ เนี่ยพวกนี้ขาจะเสียบยาก ก็ใช้ตัวนี้แทน เทส อันนี้ใช้ได้ นี่ MOSFET อันนี้ส่วนใหญ่จะใช้ซ่อมเมนบอร์ดคอมพิวเตอร์ ตัวนี้ แล้วก็พวก capacitor ก็ทดสอบได้ นี่อย่างอันนี้ค่า 4,700 มาดูตรงไหม มันจะบวกลบนิดหน่อย ใส่กลับขั้วก็ได้ ไม่จำเป็นต้องตรงขั้ว แล้วก็รอ 4,900 ดีกว่าค่าที่ขึ้นบวกลบนิดหน่อย แล้วก็พวกตัวต้านทานทั้งหลาย แต่ทำที่คีบมาอันนี้จะง่ายเลย ไม่ต้องมานั่งดัดแล้วก็เสียบลงไปในรู อันนี้ง่ายเลย ถ้ามีที่คีบแบบนี้ก็หนีบได้เลย นี่ กระเทส แล้วก็รอ โอเค 98 โอห์ม แต่ตัวนี้คือ 98K อันนี้ 100K แต่ถ้าไม่มีตัวนี้เวลาใช้ก็จะต้องทำอย่างนี้ แล้วก็ดัดลงไปอีก ก็จะลำบากหน่อย บางทีก็ไม่ติดเนี่ยขามันเปื้อนๆ ต้องเช็ดๆหน่อย พอทำที่คีบมามีประโยชน์ขึ้นเยอะเลย สะดวกขึ้นเยอะ นี่ได้เหมือนกัน แต่ต้องมานั่งดัดใช้ตัวนี้จะสะดวก เทสลำโพงก็ได้ ลำโพงมาลองดูนี่คีบ ใช้งานได้หลายอย่างมีประโยชน์ ถ้าเป็นช่างควรมีติดเอาไว้ ตัวนี้ลำโพง 4 โอห์ม ดูซิตรงไหม แต่ถ้าลำโพงขาดมันก็ไม่ขึ้นนี่ไง 3.6 บวกลบนิดหน่อย โอเคใช้ได้ ลำโพงไม่เสีย เนี่ย ส่วนใหญ่ก็เช็คได้หลายอย่าง ก็จะสะดวกสบายขึ้นเยอะ พวกนี้ก็ใช้ test ได้หลายอย่างเลย ถ้ามีเครื่อง test สะดวกสบาย ไม่ต้องใช้มิเตอร์ให้ยุ่งยาก แต่แล้วแต่ใครชอบไปหามาใช้งานได้ ตัวนี้ปัจจุบันก็น่าจะ 400 กว่าบาท แต่ตอนนู้นซื้อสมัยหลายปีแล้วมัน 300 กว่าบาท ก็ของขึ้นตามปกติ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ แล้วค่อยพบกันใหม่ในคลิปต่อไป